สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแก้ข้อสงสัยเรื่องบ้าน อันนี้เป็นข้างบนนะคะ เดี๋ยวให้ดูข้างล่างนะ นี่คือข้างล่างบ้าน แพนด้า เบขึ้นไปทำอะไรตรงนั้น แพนด้า โนโน ลงไป ลงไป ว่านหางจระเข้นะซอย ซอยขึ้นไป โอเค นี่ก็จะเป็นหน้าบ้านค่ะ เย็น ดูข้างในกันเลย เย็นเย็น บ้านไม่ปรากฏ รก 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 ห้องที่แบบนอน ห้องนี้ไม่อยากให้ดูเท่าไหร่ ใส่เสื้อผ้า <gasps> No. ห้องที่สองรกอีกแล้ว คือถ้ามีแต่ห้องรกๆนี่แบบ ต่อไปเป็นห้องส่วนตัวไม่ให้ดูหรอก เอานะ ไม่ได้เปิดไฟ เอายังไงกันบ้างอ่ะนะคะ กับการรีวิวบ้านแบบโคตรสั้น เพราะว่าพอมาก พอมากนะคะ ตอนนี้ก็บ๊ายบาย